วันนี้ครับมีสีสันมาอีกหนึ่งสีสันครับ กุ้งผมหั่นเป็นชิ้นเล็กแบบนี้ จะเห็นว่าไม่ค่อยมีน้ำนะครับ แห้งทีเดียวเป็นเหนียวในครกแล้วกันนะจ๊ะ เนื้อปูครับลงไปด้วยท่านผู้ชมครับตำจนกว่ามือจะไม่มีพลังยกสากนะ ก็จะได้เหนียวเหนียวแบบนี้ ตักเลยนะครับ ลูกชิ้นเราสุกเรียบร้อย เอาละซอสเราเดือดครบหมดแล้วเรียบร้อยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยอดเชฟไทยครับวันอาทิตย์ครับเมื่อวานนี้จบไปแล้ว1เมนูนะครับ วันนี้ครับมีสีสันมาอีกหนึ่งสีสันครับ เป็นเปรี้ยวหวานลูกชิ้นกุ้งครับมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างก่อนจะไปถึงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับท่านผู้ชมครับกดก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง นั่นก็คือมีกุ้งนะครับ กุ้งแชบ๊วยชีแฮได้หมดเลยนะครับ เนื้อปูครับ จากนั้นเสร็จแล้วมีแป้งมันนะครับ มีเกลือครับ มีพริกไทย มีรากผักชี อันนี้จะอยู่ในตัวลูกชิ้นนะครับ ผมจะเอาลูกชิ้นเนี่ยไปทอดก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยทำน้ำเปรี้ยวหวาน ผัดลงไป น้ำเปรี้ยวหวานของเราก็จะมีน้ำส้มสายชู น้ำส้มซันคิส น้ำตาล แล้วก็เกลือ นิดหน่อยครับ แล้วก็พอได้ความหวานครบเต็มที่แล้ว เราก็จะเป็นใส่แป้งมันให้เขาหนืด แล้วผมก็จะใส่หอม แล้วก็พริกสามสีลงไปเพื่อให้มีสีสัน ผักชีแต่งในจานสวยงามทีเดียว มาทำลูกชิ้นครับ ผมเริ่มจากการที่เราเอา รากผักชีก่อนเลย นี่ครับ ซอยเพื่อตำนะครับ เดี๋ยวเราจะผสม เนื้อกุ้งลงไปในครกตำ ก่อนที่จะบีบลงมาไม่ต้องนวดแล้วครับ ผมไม่จะเคลี้ยงแล้วนวดก็ใช้ สากนี่แหละครับตำเขาเลย แต่เดี๋ยวสับรากผักชีให้เขาขาดจากกันเยอะหน่อยครับ เพราะว่า เดี๋ยวตำแล้วเดี๋ยวจะเป็นเส้นๆในตัวลูกชิ้นเรา จริงๆคนที่ดูรายการนี่เยอะมากเลยนะ เพียงแค่กดไลค์กดแชร์กันสักหน่อยนี่โอ้โห ผมว่ามีคนกว้างไกลที่ได้เห็นเราอีกเยอะเลย เพราะว่ามันเป็นการสืบทอด ความเป็นอมตะของอาหารไทยนี่อยู่ในรายการครับ นี่ผมใส่รากผักชีไปแล้ว ผมใส่พริกไทยด้วย เพราะว่า พริกไทยก็จะเก็บความชื้นของรากผักชี ตามเลยครับ ทีนี้เขาละเอียดแล้วผมใส่เกลือหน่อยครับ ใส่พอให้ลูกชิ้นเรามีรสชาติครับ เสร็จแล้วผมมีพริกป่นครับ ผมจะใส่พริกป่นเพราะว่าในนั้นเนี่ย ในซอสในอะไรก็จะไม่เผ็ดเลย ก็เดี๋ยวจะเลี่ยน เมื่อพริกป่นใส่แล้วเขารวมกันจากนั้นเสร็จแล้ว นี่ครับ กุ้งผมหั่นเป็นชิ้นเล็กแบบนี้ จะเห็นว่าไม่ค่อยมีน้ำนะครับ แห้งทีเดียว เป็นเหนียวในครกแล้วกันนะจ๊ะ ปูเนี่ยใส่หลังสุดนะครับเพราะว่าปูต้องการให้เขาเฉยๆไม่ต้องให้ตำ เหนียวนะครับแต่กุ้งเราต้องใช้เนื้อเขาตำให้เหนียว กุ้งอะไรก็ได้ที่ชอบเลยแต่เช็ดน้ำออกแล้วกัน ตำเลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะมีซื้อแป้งมันหน่อยครับ ครกกับแป้งนี่เป็นของคู่กันนะต้องระวังนะครับใส่แป้งปุ๊บหยิบสากจ้วงปั๊บกระเด็นหมดเลยนะ ได้แล้ว เนื้อปูครับลงไปด้วย โอ้โหสุดยอด โอเค อร่อยแล้ว ครับนี่แหละครับ ท่านผู้ชมครับตำจนกว่ามือจะไม่มีพลังยกครกนะยกสากนะ ก็จะได้เหนียวเหนียวแบบนี้โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาปั้นและทอดครับ โอเค ปั้นและทอด ลงไปแล้วหนึ่งนะครับลงไปแล้วหนึ่ง สอง นี่ผมทำง่ายๆอย่างนี้เลยครับ3 4เป็นแบบบ้านๆอย่างนี้สุดยอดแล้ว จะเห็นว่าน้ำมันยังไม่ค่อยร้อนเลยจับใส่ไปแล้วเพราะร้อนแล้วใส่กลัวมันกระเด้ง <laughs> โดนมือ ที่มันปั้นยากๆเพราะมันมีเนื้อปูเป็นช่อกันอยู่แล้วก็ไม่อยากที่จะให้บดด้วยเพราะบดแล้วเดี๋ยวเรากัดแล้วไม่เจออะไร นี่คือเหตุผลครับต้องตำผมเอาจานหนึ่งก็พอ โอเคเอาละ ตักเลยนะครับลูกชิ้นเราสุกเรียบร้อยนี่ ผมพักลูกชิ้นเอาไว้เลยเดี๋ยวในกระทะเราทำซอส นี่ หอมมากนี่ก็เจี๊ยะได้แล้วเนี่ย โอเค โซ่หอมมาก ปิดแก๊สไว้แล้วนะครับเราก็จะมี น้ำตาลเกลือ ขอน้ำส้มสายชูหน่อย น้ำส้มสายชูตราทิพรสของเราครับใส่ลงไป ทำให้เขาละลายหน่อย ผมก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับเอาละทีนี้มาถึงสีสันครับ เขียวแดงเหลืองครับ แล้วก็หอมใหญ่หน่อย หอมใหญ่คนนี้ดื้อ ไม่กลัวมีด ทีนี้ผมก็จะหั่นแบบ ละเอียดละเอียดหน่อยนะครับไม่จะเป็นชิ้นแบบหนาๆ วิธีการก็คือ เป็นลูกเต๋าครับ เรียบร้อยเป็นหนึ่งอย่างแล้วก็ เขียวครับ แดงครับ ไปด้วยกัน ทีนี้ผมใส่น้ำในแป้งหน่อยเพื่อที่ทำให้ซอสเราเหนียวครับใช้แป้งมันนะครับ โอเคเปิดไฟกับซอสครับ ผมมี น้ำส้มซันคริสใส่ลงไปด้วยนะครับ ทีนี้รอให้เดือดครับแล้วชิมรสครับอย่าลืมว่าในซอสเนี่ยสามารถมีน้ำมันได้นะครับเพราะว่าน้ำมันที่เราทอดตัวของลูกชิ้นแล้วเนี่ยก็จะหอมอยู่ในน้ำมันด้วย ว้าวว้าว ขอเกลือหน่อย โอเคเดือดแบบนี้แล้วผมใส่หอมใหญ่ก่อน ครับ โอ้อร่อยมาก อร่อยอย่าบอกใคร ลืมไปว่าเดี๋ยวมีส้ม อมเปรี้ยวอยู่ข้างนอกเติมหวานในนี้ได้นิดหนึ่งครับ เอาละหอมใหญ่เริ่มใสแล้วนะครับผมตีแป้ง ลดไฟนะครับลดไฟใส่แป้ง เปิดไฟให้แป้ง ติดตัวหน่อยเหนียวหน่อย โอเค พริกครับสองสี จานสำเร็จเตรียมโอ้โห จานสำเร็จเตรียมลูกชิ้นครับ พอซอสเริ่มเดือดก็จะเหนียวหน่อยนะครับแล้วก็ตัว พริกของเราก็คือหอมเนี่ยสุกอยู่แล้วนะครับพริกเพียงแค่ให้เขากรอบร้อนเท่านั้นเองไม่ต้องให้เขา แฉะมากจนเกินไปครับ เอาละซอสเราเดือดครบหมดแล้วเรียบร้อยครับ ตัวส้มครับ เสร็จแล้วก็มีผักชีหน่อยครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับเปรี้ยวหวานลูกชิ้นกุ้งครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ นี่ต้องชิมกันละครับผมชิมชิ้นหนึ่งกับเอาส้มไปด้วย พอชิมไปแล้วท่านผู้ชมครับมันจะมีรสเปรี้ยวนะครับหอม หวานเค็มจะอยู่ในตัวรสของเขาแล้วตัวลูกชิ้นเนี่ยจะมีเผ็ดเล็กๆเพื่อทำให้เขาแก้เลี่ยนกับซอสเปรี้ยวหวานด้วยลูกชิ้นที่เรานวดในครกเนี่ย เด้งมากๆเลยครับเด้งมากๆไม่ต้องไปใส่น้ำแข็งไม่ต้องไปใส่อย่างอื่นเลยเอากุ้งแห้งไว้ก่อนเลยมันไม่ค่อยได้ทรงเท่าไหร่เพราะมันมีเนื้อปูมีเนื้อกุ้งที่ยังเป็นชิ้นๆอยู่เนี่ยเวลาเราจับบีบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กลมจนสวยงามแต่ถือว่ามันอร่อยแล้วครับอร่อยสุดเลยส่วนซอสเปรี้ยวหวานเนี่ยอยากจะชอบส้มคือน้ำส้มนะก็ใส่ได้ถ้าไม่ชอบก็ออกได้ใช้แต่น้ำส้มสายชูก็ได้น้ำส้มสายชูที่พรสเขานี่ก็ใช้ได้แหละครับทำเป็นซอสนี่ก็โอเคเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกเอาครับท่านผู้ชมครับแต่สำหรับผมแล้วแบบนี้ก็จะแก้เลี่ยนได้ไม่หอมซันควิสด้วยนะครับแล้วก็หอมตัวที่ลูกชิ้นเราทอดด้วยถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบชอบเป็นกุ้งทั้งตัวก็ได้เหมือนกันชอบเป็นหมูสับก็ได้เหมือนกันนะครับผสมแป้งแบบนี้แล้วแตะแป้งแห้งซะหน่อยแล้วทอดนะครับโอ้โห อร่อยแน่เลยนี่แหละครับท่านผู้ชมครับกับรายการยอดเชฟไทยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับรายการด้วยนะครับเพื่อจะได้เจอกันบ่อยๆเห็นกันทุกๆอาทิตย์ครับกับอาทิตย์นี้กับอาทิตย์สีสันครับอาทิตย์ที่จะใกล้คริสต์มาสกันนะครับเอาละท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็จะปีใหม่อีกแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันกับรายการยอดเชฟไทยครับวันนี้ลานะครับสวัสดีครับ